สวัสดีเจ้า ก.กวางมาอีกแล้วเจ้า ก.กวางกำลังจะมาหา ข้าวเที่ยงกินเจ้า ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าละ เดี๋ยวจะมาหาอาหารเพื่อสุขภาพมากินกันดีกว่าเจ้า โดยร้านเป้าหมายของกวางเนี่ยชื่อว่าร้านสมถะเจ้า ร้านสมถะเนี่ยจะเป็นร้านที่ขายอาหารมังสวิรัติหรือว่าอาหารแพลนต์เบสเจ้า จะเป็นอาหารแบบว่ามังสวิรัติที่แบบหน้าตาน่ากิน แบบแปลกใหม่สวยงาม น่าชิม น่าลองเจ้า โดยบริเวณของร้านเนี่ยจะมาทางเดียวกับที่กาดนัดขนมปังที่กวางเคยถ่ายไปเจ้า ในร้านเนี่ยจะอยู่ที่ซอยหนองฮ่อซอยสิบเก้าเจ้า ก็คือตั้งมาเทศบาล <laughs> ตั้งมาอบต.จ้างเผือกเจ้า นี่ กวางก็จอดรถไว้ตั้งนอกแล้วก็เตียวเข้ามาตั้งใน ร้านก็จะอยู่ด้านหน้าของเราเลยเจ้า เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เหมือนกันแบบ เออเหมือนกันได้ ดีท็อกซ์ร่างกายของเราเนาะ กินจีนพ่องกินผักพ่อง <laughs> แต่มื้อนี้ก็เน้นเป็นงดเนื้อสัตว์ดีกว่าเจ้า น่ากินผักผลไม้ที่สมถะ ร้านก็ร่มรื่นน่ารักน่ารัก ร่มรื่นน่ารักน่ารักเราก็สามารถ เลือกสรรเหมือนร้านนี้เป็นของเราเลยเจ้า นั่งไหนดี ในสวนนู่นบอก ดิบไปไหม นี่บอก เจ้า ข้าวหน้าแกงกะหรี่วะนะ พี่เป็นกินอะไรนะ เอาหน้าวันคนกินอันนี้อย่าควีโนสลัดโบนี่อย่า อันนี้อะไรใช่ไหม ในเมนูนะเจ้า ในเมนูนี่ ไม่รู้ก็จะมีข้าวหน้าแกงกะหรี่ โดยก็จะมีให้เลือกท็อปปิ้งสามอย่าง ท็อปปิ้งมันก็จะแยกมาให้เจ้าก็จะเป็นอะไรนะผักเทมปุระพ่อง มีฟักแก้วฟักทอง มีเต้าหู้ มีเทมเป้ ต่างๆเจ้า อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าเทมปุระ แล้วก็มีควินัวสลัดโรล มันก็จะบอกเลยว่าเมนูไหนที่มีกระเทียม เมนูไหนที่เป็นเจนะเจ้า ลองกินได้หมด มีข้าวผัดพริกเผา ข้าวผัดธัญพืช ผัดผักรวมราดข้าว ผัดขิงเห็ดเจ้า ผัดพะแนงราดข้าว ยำผักบุ้งกรอบ เป็นอาหารที่แบบสั่งแยกก็ได้เจ้า เป็นจำพวกสลัดก็มี ก็จะเป็นสลัดรวมโปรตีน สลัดผักย่าง สลัดเต้าหู้เย็น สลัดมันฝรั่งทอด สลัดขาเห็ดทอด นี่ก็มีเจ้า มีพาสต้ากะเพรากรอบ ข้าวหน้าผัก ย่างซอส ซุปฟักทอง ซุปเห็ด เออ อะไรอย่างดี อันนี้เป็นขนมหวาน ส่วนขนมหวานก็จะเป็นแบบ Energy Ball นะเจ้า ก็จะเป็นลูกบอลที่แบบให้พลังงาน มีสมูทตี้โบว์ธัญพืช มีโยเกิร์ตผลไม้ โอ้ การนี้ก็อิ่มแล้วเนี่ย มีคัพเค้ก เป็นคัพเค้กแครอทเจ้า คุกกี้ข้าวโอ๊ต คุกกี้โอ๊ตมิล ไอติมก็มี ไอติมพิทาชิโออีบะ มันก่อนกันเอาของกินรักก่อนเนาะ เลือกไม่ได้เตื้อ นั้นพี่เบนกินแกงกะหรี่เหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่เทมปุระ
เหรอ กองจะกินแกงกะหรี่จะอิ่มไหมก้า
ก็อิ่มแล้ว
มาใจ <laughs> จะอิ่มล่ำไหมก้า <laughs> กินแล้วต้องอิ่มละ <laughs> คือ มันจะหนักเกินไปก็ แต่ถ้า กินนี่แล้วกวางจะอิ่มแตนเข้าก็
ไม่หมด
หรอ
ใช่ เยอะมากเลยนะ
มีพาสต้ากะเพรากรอบอะ โอเคเอาแกงกะหรี่ เอาแกงกะหรี่ ท็อปปิ้งสามอย่าง ท็อปปิ้งสามอย่างกวางจะเอา มันทอด <laughs> ผักบุ้งทอด แล้วก็ วันนี้เราผักรวมย่าง มันทอด เต้าหู้ทอด ฟักทอง โอเคกวางได้ละ น้ำเหรอมันมีน้ำเติมใจกะ นี่เหรอ เครื่องดื่มนี่เหรอ เครื่องดื่มก็มีนะเจ้า เครื่องดื่มก็จะมีทั้งชากาแฟ เป็นชานมมิ้ว ชามะนาว ชาไทยนม เจ้าต่างๆ ชาอินเดีย น่าสนใจ แล้วก็มีจำพวกน้ำผักผลไม้สกัดเย็นก็มีนะเจ้า ก็จะเป็นแบบแล้วแต่สรรพคุณเลย จะมีแบบสดชื่นลื่นลม ป้องปกป้องร่างกาย ระบายสบาย แล้วก็แข็งแกร่งเจ้า มาได้ละ พี่เอาอะไร สั่งอาหารเจ้า เอาข้าวหน้าแกงกะหรี่เจ้า ท็อปปิ้งเอาเป็น ผักบุ้งฟักทองแล้วก็มันฝรั่งทอดเจ้า
ผักบุ้ง ฟักทองนี่ทอดหรือนึ่ง
ทอดค่ะ มันฝรั่งก็ทอด
อ๋อ
อ่ะ
แล้วก็ข้าวผัดน้ำพริกเผาครับ
แล้วก็เอาชาอินเดีย ชาอินเดีย
อินเดีย
เจ้า เย็น
เอาเอาเป็นนมอะไรคะอัลมอนด์ไหมคะ
เย็น นมแอลมอนด์ค่ะ
หวานปกติ
ปกติค่ะ
กาแฟดำครับ
กาแฟ
โอ้เปลี่ยนดีกว่าครับ
<laughs>
โทษทีครับ เป็นชามะนาวครับ
ชามะนาวนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
อืม ป้ายนี้สวยเนาะ อันนี้ก็เป็นมีป้ายชื่อร้านอยู่ข้างบนนะเจ้า สมถะแพลนต์เบสฟู้ดเจ้า ไลฟ์สไตล์ for all อันนี้ก็แบบมีไฟมันน่าจะขายถึงตอนเมื่อคืนเลยเจ้า มันมีไฟเลย
ถ่ายรูปครับ
ข้าวผัดน้ำพริก มาแล้วเจ้า นี่เป็นข้าวหน้าแกงกะหรี่พร้อมท็อปปิ้งผักทอดของกวางเจ้า โดยข้าวเนี่ยก็จะเป็นข้าวมีสีมีไฟเบอร์สูงเจ้า โดยในบริเวณแกงกะหรี่เนี่ยก็จะมามีเนื้อสัตว์เลย นี่หน้าตาน่ากินขนาด ประดับด้วยใบชะพู แกงกะหรี่ข้าวโรยด้วยงากับเมล็ดธัญพืชหรือว่าเม็ดทานตะวันเจ้ามีผงออริกาโนโรยตัวส่วนท็อปปิ้งก็จะมีเฮาเลือก ลือเฮาเลือกอยู่หลากหลายอย่างเจ้า อันนี้กวางจะเอาเป็นผักบุ้งทอด ฟักทองทอด แล้วก็มันฝรั่งทอดเจ้า ส่วนเมนูของตากล้องยืมยืม ยืมถ่าย เมนูของตากล้องก็เป็นข้าวผัดน้ำพริกเจ้า กินนี่แบบ กินแบบ กินของน้ำพริกขึ้นมาเลย มีความเข้มข้นเจ้า หน้าตาน่ากิน มาชิมกันดีกว่า ตึ๊บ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  ชิมก่อนเลย ก็จะเป็นข้าว นี่เปิ้ลทำแบบสดๆใหม่ๆเลยนะเจ้า อืม มีความแบบคลีนๆอ่ะ คือรสชาติมันจะบ่จัดจนเกินไป รสชาติจะแบบกลางๆ เป็นการกินมังสวิรัติหรือว่าการลดเว้นเนื้อสัตว์ได้แบบน่ากิน ดูมีอะไร ดูมาน่าเบื่อ แล้วน้ำที่เราสั่งไปนะเจ้าของตากล้องจะเป็นชามะนาวนะส่วนนี้ก็เป็นชาอินเดียเจ้าบ่เคยกินก็เลยสั่ง อันนี้ใส่นมแอลมอนด์นะเจ้า หลอดก็เป็นหลอดแบบรักโลกหลอดกระดาษเจ้า ขอชิมก่อนชิมชาอินเดีย มันออกกลิ่นแบบเครื่องเทศอะ มันเป็นชาที่แบบ เหมือนมันมีชะเอมอยู่ในนี่อะ เหมือนมันมีอบเชยอะ แปลกเจ้า มันเหมือน มันน้ำพะโล้ <laughs> มันเหมือนเป็นของหวานแต่ไม่กินแล้วเครื่องเทศอยู่ในนี่อะ คือบ่เคยกิน แปลก ดูสุขภาพขนาดเลยอะ เหมือน มันเครื่องเทศ แบบเป็นชาได้กลิ่นอบเชยอะ ขึ้นมาเลยเจ้า แปลกมากๆ มากินผักต่อ ผักบุ้งนี่อย่างกรอบๆเลย เอาเลย อืม เต้าใดเจ้า สองห้าห้า เจ้า แล้วกวางก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะเจ้า คือแบบรสชาติมันจะแบบกลางๆเลยทำให้เราแบบอิ่มเร็วนะเจ้า ก็ยังเหลืออยู่นิดนึงแต่ผักทอดหมดลึงละ อันนี้ก็เป็นการกินมังสวิรัติที่แบบมาน่าเบื่อมีอย่างที่แบบแปลกๆคือเราได้เลือกกินเลือกสั่งแบบหลากหลายมากเลยเจ้า แล้วรายการอาหารตึงหมดนี่ตึงข้าวสองจานแล้วก็มีชาสองอัน ชาสองแก้วนะเจ้า รวมอยู่ที่สองร้อยสามสิบห้าบาทเจ้า สองร้อยสามสิบห้า เอาสองร้อยห้าสิบห้าบาท <laughs> สองร้อยห้าสิบห้าบาทเจ้า โดยชาอินเดียก็กินมาหมดเพราะว่ามันเป็นชาที่แบบ แปลกมากมาเคยกินแบบชาที่แบบเครื่องเทศกลุ่มอยู่ในคอนี่ตลอด
ไม่ใช่เครื่องเทศเขาเรียกว่าเป็นกลิ่นอบเชย
เครื่องเทศนั่นแหละมันแบบประมาณแบบเครื่องเทศเหมือนแบบประมาณเขากินยาหอมอ่ะเหมือนแบบเหมือนแบบกินยาสมุนไพรเข้าไปตัวในชาเจ้า
กินแล้วสดชื่น
<laughs> กินแล้วแบบขับลม <laughs> กินแล้วแบบเออทำให้เราอิ่มเร็วเหมือนกันนะแล้วก็ตะกี้แอบจิ้มก็เป็นข้าวผัด ข้าวผัดน้ำพริก
พริกเผา
ข้าวผัดน้ำพริกเผาเจ้าก็จะเป็นแบบรสชาติก็จะเป็นแบบกลางๆจะบ่เผ็ดเกินไปจะบ่เค็มเกินไปนะเจ้าก็จะเป็นแนวของอาหารของคนแบบรักสุขภาพเจ้า ก็วันนี้ก็กวางกับปามาจิ้มปามาดูว่าการกินอาหารมังสวิรัติเนี่ยก็ไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิดนะเจ้าแล้วต่อไปก็กวางจะปาไปกินหรือปาไปแอลที่ไหนแหมอย่าลืมติดตามชมในกกวางปาแอวในคลิปต่อไปนะเจ้า วันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย